อ่อนโยนและฉลาด ไม่แปลกใจที่หลี่สู้จะหึง
ไม่ผิดหรอกที่จะดีพร้อมไปทุกอย่างเนอะ
โอ้ ฉันลืมไป ว่ายังมีอีกคนหนึ่ง ที่น่าจับที่สุดในโลกเลย มีอยู่คำถามหนึ่งที่อยากจะถาม ตอนนี้ขอถามหน่อยเถอะ
อยากถามอะไรก็ถามมาเลย
ชีวิตรักในอดีตของคุณไง
ประสบการณ์ในอดีตเนี่ยฉันคิดว่ามันไม่น่าถามนะ
ไม่ถามไม่ได้หรอก คุณก็เห็นว่าเรื่องในอดีตของคุณกับหลี่สู้ทำให้เราเกือบเลิกกัน อืม ตั้งแต่วันนี้ไปความซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญ ซื่อสัตย์แล้วก็ควรเล่าให้ฟังหน่อยนะ เร็วเข้าบอกมา หืมหืม
ผมเคยมีแฟนสองคน คนแรกเจอกันที่อเมริกา หลังจากผมเรียนจบผมต้องกลับบ้านเพื่อมาทำงาน เราเลยเลิกกัน
คุณเป็นคนบอกเลิกเหรอ
เธอเป็นคนบอกเลิกกับผม เธอไม่อยากมีความสัมพันธ์ผูกมัด
เธอชื่ออะไร เธอเป็นคนแบบไหน
เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน เธอเป็นคนรวยเป็นรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยนะ
เออเออลืมมันไปลืมมันไปลืมมันไป แกล้งทำเป็นไม่ได้ถาม รักครั้งแรกมักจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน เออแล้วคนที่สองล่ะ
ชื่อหวังพินรั่ว
หวังพินรั่ว เอ๊ะชื่อนี้ฟังคุ้นๆแฮะ หวังพินรั่ว เอ๊ะเธอเธอไม่ได้เป็น
เธอนั่นแหละ
ดาราภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลเหรอ
คนนั้นล่ะ
บอสหวังพินรั่วเชียวนะ เขาเลิกกับนักแสดงที่รับรางวัล แล้วปิดบังเอาไว้ตั้งนานสุดท้ายก็ได้มาเป็นแฟนกับซูซันซาน
ทำไมอะ เสียใจที่ถามอย่างนั้นเหรอ
เสียใจอะไรเล่าฉันไม่ได้พูดซะหน่อย นี่ฉันต้องไปเรียนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ตาฉันถามเธอบ้างแล้ว แล้วเธอล่ะ
ของฉันเหรอ ฉันไม่เคยบอกคุณเหรอว่าคุณเนี่ย คือรักแรก
แล้วเธอไม่เคยปิ๊งใครเลยเหรอ นอกจากเจิ้นฉี
ทำไมคุณไม่ถามว่าเคยมีใครมาปิ๊งฉันบ้างล่ะทำไมคุณต้องเพิ่มคำว่านอกจากเจิ้นฉีด้วย
ก็เธอดูชอบเจิ้นฉีมากนี่
อันนั้นถือเป็นหลงไหลได้ปลื้มต่างหาก
อืม อย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย ไม่มีอะไรหรอก ไปเรียนเถอะ
เฮ้ยคุณไม่อยากคุยให้เคลียร์ก่อนเหรอ ทำไมไม่ถามฉันว่าเคยมีใครมาจีบฉันบ้างไหมอะ
ไม่มีอารมณ์คุยเรื่องนี้แล้ว
ฮะ เอ้ยนี่อย่าเพิ่งไปสิ
ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว
ทำไมไม่ถามก่อนล่ะ
Sometimes you wonder, what if you could rewrite the moment? Sometimes I figure, oh, there's another locking imperfection. Sometimes you've been hurt, then you learn to think about and feel more. Sometimes you've been bored with the life through hate.
อะไรเนี่ย
Always be amazed, always.
ถึงผู้ไร้นาม ฮะ ฮะ จดหมายรักเหรอ คือฉันบริสุทธิ์นะฉันไม่เคยจีจ๋าดึงดูดความสนใจหรือประพฤติตัวไม่ซื่อสัตย์นะ
เขียนได้ไม่เลวนี่ ถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง เขาไม่รู้ชื่อเธอเหรอ
แน่นอนเขาไม่รู้ฉันไม่เคยพูดคุยกับคนอื่นๆนะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าจดหมายถึงเธอ
จดหมายนี้อยู่ในหนังสือฉันน่ะ
เขาเขียนแค่ฝ่ายเดียว
คุณไม่เคยได้รับจดหมายสักฉบับ
แล้วเธอทำยังไงอะ
อืม